สวัสดีครับแนวโน้มตลาดหุ้น วัน พุธที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับวันนี้ตลาดก็น่าจะดิดกลับนะฮะตามราคาน้ำมันในตลาดโลกนะครับความหวังที่ เกี่ยวกับการประชุม โอเปก นะครับเริ่มมีความหวังมากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามเรายังมองว่าไม่น่าจะตกลงกันได้นะครับเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมากลุ่ม โอเปก นี่แหละครับที่ที่ แอบผลิตน้ำมันกันเกินเกินเอ่อเกินที่ตกลงกันไว้นะฮะ ก็ประชุม โอเปก วันที่ สามสิบ ครับส่งผลให้ราคาน้ำมันปรับตัวเพิ่มขึ้นไป สองเหรียญ สิบเซนต์นะฮะตอนนี้ ดับเบิลยู ที ไอ ขึ้นมา ใกล้ๆแนวต้านนะครับแนวต้านอยู่ สี่สิบเจ็ด ขึ้นมา สี่สิบห้าจุดหก นะฮะ เบนซ์ก็ขึ้น ขึ้นมาอยู่ สี่สิบหกจุดเจ็ด นะฮะแนวต้านอยู่ประมาณ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า นะครับ แล้วก็ยังยังมองเป็นการขึ้นเพื่อลงสำหรับราคาน้ำมันนะฮะ ส่วนตลาดหุ้น เอเชียเช้านี้ก็ส่วนใหญ่เปิดบวกตามราคาน้ำมันเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวตลาดหุ้นอเมริกาก็ขึ้น แปด วันซ้อนนะฮะตอนนี้อยู่ใกล้ๆ หนึ่งหมื่นเก้าพัน แล้วนะครับบวกไป ห้าสิบสี่ จุดนะฮะ ส่วน ราคาทองคำปรับตัวขึ้นเล็กน้อยนะครับเงินบาทก็เริ่มทรงตัวนะครับเงินบาทเช้านี้ใกล้เคียงกับเมื่อวานครับ สามสิบห้าจุดสี่หนึ่ง บาทต่อ ยู เอส ดอลลาร์แต่เมื่อวานนี้ต่างชาติยังขายสุทธินะฮะขายสุทธิไป สองพันหกร้อย หกสิบ ล้านขายขายตราสารหนี้ด้วยนะครับแล้วก็กองทุนขายไป ห้าร้อยห้าสิบเก้า ล้านนะครับก็ไม่ค่อยดีฮะต่างชาติยังคงขายต่อเนื่องตอนนี้นับไป หนึ่ง เดือนครึ่งตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาถึง สิบห้า พฤศจิกาเอ่อถึงเมื่อวานนี้แหละครับต่างชาติขายสุทธิไปแล้ว สามหมื่นแปดพัน ล้านก็เรียกว่าขายไปเกือบ สี่หมื่น ล้านโดยโดยมาขายขายแรงขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ เป็นประธานา ชนะการเลือกตั้งนะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยดีฮะแสดงว่า fund flow เร่งการไหลออกอยู่นะฮะ ส่วนตลาดก็น่าจะเป็นช่วง technical rebound นะครับหลังจากที่ลงมาแรง สาม วันการ rebound อาจจะอยู่ประมาณสัก สองสาม วันนะฮะ วันนี้เมื่อวานนี้ปิดปิดไปบวกไป เจ็ด จุดครับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะฮะปริมาณการซื้อขาย หกหมื่นสี่พัน ล้าน ส่วน วันนี้มองแนวรับแถว หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ หนึ่งสี่หกห้า นะครับลบหกแล้วก็ลบสิบเอ็ดเป็นแนวรับนะฮะส่วนแนวต้านก็ หนึ่งสี่แปดห้า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ บวก บวกสิบ บวกสิบสี่เป็นแนวต้านนะครับแล้วก็คาดว่าเปิดมาน่าจะบวกประมาณสัก ห้า จุดนะฮะจากการกระโดดขึ้นของหุ้นปตท.สผ.แล้วก็หุ้นในเครือนะฮะอย่างพวก อย่างอย่างหุ้นที่ลงมาแรงๆก็น่าจะเปิดกระโดดขึ้นนะครับเพราะนั้นวันนี้เปิดมาก็บวกประมาณห้าจุดนะครับเพราะนั้นเลยให้แนวรับไว้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ส่วนแนวต้านให้ไว้ไกลนิดนึงคือ หนึ่งสี่แปดห้า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ นะฮะ สำหรับหุ้นที่เข้า เอ็ม เอส ซี ไอ เราก็กล่าวไปแล้วนะครับมี Berry Yucker กับ เค ซี อี นะฮะ ส่วนหุ้นที่ หุ้นเด่นรายวันวันนี้จะเป็นหุ้นที่ลงมาเยอะแล้วก็เพิ่งดิดกลับนะครับอย่างพวก Advance พวก เอ โอ ที แล้วก็บ้านปู Power นะฮะพวกนี้ลงมาเยอะแล้วโอกาสพลาดน้อยหมายความว่าถ้าซื้อไปแล้วเกิดผิดพลาดตลาดลงต่อพวกนี้ก็ไม่ค่อยเป็นไรแล้วครับเพราะว่าลงมาก่อนล่วงหน้า แล้วก็เราก็มองเป็นหุ้นที่ถือยาวได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Advance เอ โอ ที หรือบ้านปู Power สำหรับตัว เซ็ต ห้าสิบ ครับเมื่อวานนี้ปิดบวกไปห้าจุดฮะอยู่ที่เก้าร้อยยี่สิบนะครับแนวรับวันนี้เก้าร้อยสิบสี่ลบหกเป็นแนวรับครับแล้วก็เก้าร้อยยี่สิบหก เก้าร้อยสามสิบ บวกหกบวกสามบวก บวกหกบวกสิบเป็นแนวต้านเปิดมาน่าจะบวกประมาณสัก สามสี่ จุดนะฮะเพราะฉะนั้นเปิดมาก็ใกล้ๆแนวต้านที่เก้าสองหกครับ สำหรับ ช่วงนี้ ราคาทองคำทรงตัวนะครับทองคำบวกไปสามเหรียญต่อทรอยออนอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ แนวรับยังเป็น หนึ่งพันสองร้อย นะฮะแนวต้านเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ สำหรับวิวของ global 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 fund นะฮะหมายความว่าผู้ที่ ซื้อกองทุนในต่างประเทศวิวของ global fund ตอนนี้เรามอง ในช่วงปีหน้าตลาดที่น่าจะ overweight มากขึ้นนะฮะโดยมีการเรียกว่า re-rating บวกเพิ่มขึ้นก็จะเป็นตลาดหุ้นทางอเมริกานะครับไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ดาวโจนส์แล้วก็มองมองทางนั้นเป็น overweight ไปจากเดิมที่เป็น neutral นะฮะก็เป็น overweight สำหรับตลาดเอเชียเรายังมอง มองตลาดที่ ที่ neutral ถึง overweight ก็คือ จีนญี่ปุ่นแล้วก็อินเดียสามตลาดยังคงเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ยังให้ underweight ตลาดหุ้นของทางทางยุโรปนะครับสำหรับกองที่เป็นพวก Healthcare ก็น่าจะเริ่มดีขึ้นเพราะว่า Healthcare บางตัวส่วนใหญ่ก็ไปอยู่ที่ตลาดหุ้นอเมริกาบางตัวอยู่ในยุโรปเพราะฉะนั้นตัวกองทุน Healthcare น่าจะปรับตัวดีขึ้นนะครับแต่ยังเป็น Neutral Weight สำหรับตัวกองทุน Healthcare นะฮะสำหรับน้ำมันน้ำมันกับทองคำยังเป็น Neutral นะครับเหมือนกันนะครับ สวัสดีครับ